ตอนจบจ้าวสมิง อัดกับดาวระวังอยู่ด้านนอกปล่อยให้คล้อยกับแคล้วออกโรงไปก่อนเพื่อชิงหนังเสือ หลังจากนั้นพวกเขาก็จะเข้าไปถล่มเล่นงานตะวัน ว่าไงจะวัดให้ตายกันไปข้างหรือยอมให้หนังเสือกับข้า หนูพิมพ์ข้าไม่อยากให้ใครเป็นอะไรอีกแล้ว พิมพ์ก็เหมือนกันค่ะ งั้นพิมพ์ขอหนังเสือนั่นค่ะ โจปาหลวงให้ คุณหนูจะทำอะไรครับ ธานีชีวิตทุกคนที่เหลือได้ก็ให้เขาหน้า พิมพ์สายออกไปเผชิญหน้ากับคล้อยพร้อมหนังเสือ คล้อยพอใจลุกขึ้น แคล้วมีอาการไม่ค่อยดี เดินตามไปพร้อมลูกน้อง คล้อยให้ทุกคนวางปืน และโยนหนังเสือออกห่างๆ ตำรวจและคนอื่นวางปืนตามคำสั่ง อาจเดินเข้ามาเล็งปืนใส่ยองตะมุ ไอ้ดำไปเอาหนังสือมาให้ข้า ดำเดินไปหยิบหนังสือมาให้คล้อย ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดมันก็เป็นของข้าจนได้ ข้าได้ของที่ต้องการแล้ว ต่อไปก็เป็นของที่ปลัดอยากได้ ไอ้ดำ คล้อยพูดจบ ดำก็เข้าไปฉุดพิมพ์สายไปส่งให้อัด เธอพยายามดิ้นรน ตะวันขยับจะตามไปช่วย ไอ้ตะวัน เอาสิ ถ้าแกคิดว่าคุ้มกับชีวิตพ่อแก อัดเอาปืนเล็งที่ยองตะมุ สมุนอัดก็มารายล้อมยองตะมุ ตะวันไม่กล้าทำอะไร ตะวัน อย่าห่วง ฉันเอาตัวรอดได้ แคล้วอาการเริ่มทรุด ทำท่าจะไม่ไหว คล้อยรีบสั่งให้ทุกคนถอย แต่อัดเรียกไว้ บอกว่ายังไม่ได้ฆ่าตะวันให้ตามที่ตกลง คล้อยบอกให้ใช้ปืนยองตะมุยิงตะวันเอง อัดไม่พอใจ ดาวขัดใจ ยิงปืนใส่ตะวันทันที ตะวันเซ แต่กระสุนทำอะไรเขาไม่ได้ ยองตะมุโกรธ จะเข้าเล่นงานอัด ดาวยิงสวน กระสุนโดนที่แขนยองตะมุ พ่อ ถ้ามีอีกครั้งคราวนี้ฉันจะยิงที่หัวแก จับตัวมันไว้ ดาวขู่ สมุนสองคนเข้าไปล็อกตัวยองตะมุที่บาดเจ็บเอาไว้ ดีมากดาว ฉันจะได้ให้มันเห็นลูกชายมันตายไปต่อหน้า ตะวันหนีไปลูกหนีไป ไม่พ่อ ข้าจะไม่ทิ้งพ่อ เพราะกลัวตายเด็ดขาด ดี งั้นมึงตายตามแม่มึงไปซะไอ้ตะวัน อัดเล็งปืนจะยิงตะวัน อูซานเข้าไปรับลูกปืนแทน อัดยิงซ้ำ อูซานสะท้าน อูซาน ทำไม ทำไมทำแบบนี้ กำพลกับจ่าชัยเห็นโอกาส พลิกตัวไปคว้าปืนดาว อัดเห็นยิงใส่กัน ก่อนที่พวกอัดจะล่าถอยออกไปสมทบกับคล้อยที่นอกเมืองเย โดยนำตัวพิมพ์สายไปด้วย จอปารีบให้ตะวันตามไปเอาหนังเสือมาจากคล้อยเพื่อเอามาช่วยอูซาน อากาพโยบาดเจ็บสาหัส ในที่สุดก็เสียชีวิต กำพล สวัสดิ์และลูกน้องรีบตามไปช่วยตะวัน ซาเงและยองตะมุที่บาดเจ็บอยู่ โยงเพื่อดูแลอูซาน อาจมาสมทบกับพวกคล้อย ทั้งสองถกเถียงกันที่คล้อยไม่ยอมฆ่าตะวันตามที่ตกลงกัน คล้อยบอกว่าจะคืนเงินค่าจ้าง เพราะเขาได้หนังเสือมาแล้ว แต่อาจไม่ยอม เพราะเขาก็ต้องการหนังเสือเหมือนกัน ทั้งสองฝ่ายจึงยิงใส่กันกระสุนกระจาย ตะวันควบม้าอยู่ห่างๆ ได้ยินเสียงปืน รีบดึงม้าย้อนกลับไปอีกทางตามเสียงปืน อัดใช้ปืนของยองตะมุที่ยึดมายิงใส่แคล้วจนล้มลง คล้อยโกรธมาก ยิงใส่อัด อัดจับดาวมาเป็นเกราะ เธอเลยโดนยิงไปหลายนัด พิมพ์สายถูกมัดอยู่ในรถอัด เธอพยายามแก้มัดจนหลุด แต่ไม่ทันหนีก็ถูกคล้อยยิงสกัดเพื่อจับตัวเธอเป็นประกัน ย้อนกลับไปที่ศาลหม่องโปตู เพื่อรักษาแคล้ว ไม่ทันได้ไปไหน คล้อยก็ถูกอัดกระหน่ำยิงจนทรุด พ่อ ไม่พ่อ แคล้วขยับตัวไม่ได้ ได้แต่มองพ่อเลือดทะลัก ฮ่าฮ่าฮ่า คนฉลาดเท่านั้นที่จะรอด นี่ดูไว้ก่อนตายสิเสือคล้อย อัดเดินไปหาคล้อย โชว์เสื้อเกราะให้ดู พิมพ์ดาวจะหนี เขายิงปืนสกัดไว้ บังคับให้ไปขึ้นรถ ดาวกระเสือกกระสนมาถาม ใครฆ่าพี่ดอน ฉันเอง ฉันเป็นคนสั่งฆ่าพี่เธอเอง มันกำลังจะหักหลังฉัน ขอโทษด้วยนะดาว พูดจบ อัดก็ยิงใส่ดาวอีกนัด จนเธอขาดใจตายไปทันที พิมพ์สายทั้งโกรธทั้งรังเกียจท่าทีของอัด ด่าเขาว่าไอ้เลว จึงถูกอัดตบจนแทบสลบคามือ อัดค้นหนังเสือจากคล้อยไปได้ ไม่ทันจะออกไปตะวันก็มาขวาง อัดยิงใส่ตะวัน พิมพ์สายจะเอาตัวเข้าไปขวาง ตะวันรวบตัวเธอไว้ เอาตัวเองเข้าบัง เสียงปืนดังลั่น ตะวันกับพิมพ์สายไม่เป็นอะไร แต่อัดยืนตะลึงเพราะถูกยิง เจน พิมพ์สายอุทาน เจนจิตยิงใส่อัดอีกนัด หนังเสือหล่นจากมือ เจนจิตยิ้มให้กับพิมพ์สาย ย่างสามขุมไปหาอัด ไอ้เลว มึงทำลายชีวิตกู หลอกลวงกูทุกอย่าง กูให้มึงหมด ทั้งตัวและหัวใจ แต่สิ่งที่มึงทำกับกูคืออะไร คืออะไรไอ้ชั่ว มึงให้ไอ้สัตว์นรกนั่นย่ำยีกู ไอ้เลว มึง เจนจิตยิงใส่อัดอีกหลายนัด อัดยิงสวนเข้ากลางอกเธอพอดี ทุกคนตะลึง ถลาเข้าไปหาเจนจิต คุณพิมพ์ เจนขอโทษ เจนทำผิดต่อคุณหลายเรื่อง ไม่เป็นไรเจน ไม่เป็นไร ขอโทษทุกคนจริงๆ ฝากบอกแม่ด้วยว่าเจนขอโทษ ขอโทษที่เป็นลูกที่ไม่รักดี คุณหนูบอกแม่ด้วยว่าเจนรักแม่ โธ่เจน ฉันกำลังจะแต่งงานกับเจอย่างที่เธอต้องการอยู่แล้วนะ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ สวัสดสลดกับการจากไปของเจนจิต แคล้วนอนบาดเจ็บอยู่ข้างๆ หนังเสือเขารีบหยิบมามัดมัดเข้ากับขาเหยี่ยวและปล่อยขึ้นฟ้า ตะวันเข้ามาห้ามไม่ทัน ยา จะไม่มีใครได้มันไปทั้งนั้น นกเหยี่ยวบินสูงขึ้นฟ้า ตะวันหมดหวังที่จะช่วยอูซานเพื่อนรัก ลอยหายไปต่อหน้า คุณหนู ผมจะกลับไปดูใจอูซาน พิมพ์ไปด้วย ตะวันควบม้าพาพิมพ์สายกลับเมืองเยเพื่อไปดูใจอูซาน กลับไปบอกทุกคนว่าเขาเอาหนังเสือมาไม่ได้ อูซานน่าสลด มันคงถึงเวลาของข้าแล้วจริงๆ ก็ดี ข้าจะได้ไปอยู่กับพ่อแม่ข้าสักที อูซาน ขอโทษ ฉันพยายามแล้วแต่ก็เอามาไม่ได้ ไม่เป็นไร วันนี้ข้าคงต้องตาย แต่ข้าไม่รู้สึกเสียดายชีวิตเลยสักนิด ข้ามีความสุข ที่เห็นเจ้าสองคนอยู่เคียงข้างกัน ถ้าข้าตาย มันคงเป็นความตายที่สวยงามแล้วสินะ อูซานอดทนไว้ อาจจะมีทางอื่นก็ได้ ไม่แล้วข้ารู้ ตอนนี้ภายในร่างข้ามันจะไม่ไหวแล้ว ข้ารู้ อองที ข้ามีเรื่องสำคัญต้องขอร้องเจ้า มันจะเป็นคำขอร้องครั้งสุดท้ายของข้า ให้ข้าได้ไหม ตะวันรับปาก ทันทีที่ข้าตาย เจ้าต้องเอามีดกรีดเอาหัวใจข้าไปกินซะ เจ้าจะได้หลุดพ้นจากวิญญาณเสือสมิง ที่อยู่ในข้างในตัวเจ้า อองที ตะวันอึ้ง ไม่ ข้าจะไม่มีวันกินหัวใจเพื่อนเด็ดขาด อองที มันคือทางเดียวที่จะกลับมาเป็นคนปกตินะ เจ้ารับปากข้าแล้วองที อย่าให้ข้าต้องตายเปล่าเลยนะ ตะวันพยายามปฏิเสธ อูซานขอร้อง จนกระทั่งหมดลมหายใจ ทุกคนพากันเศร้าไม่ต่างกัน ตะวันอุ้มร่างไร้ลมหายใจของอูซาน เดินออกจากหน้าศาล ตะวันไม่ได้ควักหัวใจของอูซานมากิน แต่นำศพไปเผาท่ามกลางความเศร้าของทุกๆคน คุณหนู นับแต่วันนี้ตะวันไม่มีโอกาสกลับมาเป็นคนได้อีกแล้ว ตะวัน เธอกำลังจะบอกอะไรพิมพ์ คุณหนู ก่อนหน้านี้ ผมมีความหวังอยู่ตลอดว่า ผมจะกลับมาเป็นคนปกติได้ แล้วใช้ชีวิตปกติกับคุณหนู เช่นคนทั่วไป แต่ตอนนี้ความหวังมันพังไปหมด ผมต้องเป็นครึ่งคนครึ่งเสืออยู่แบบนี้ตลอดชีวิต ตะวัน เธอจะกลับมาเป็นคนหรือไม่ ฉันก็รับได้ ขอเพียงในหัวใจเธอมีฉันก็พอ แต่คนอื่นล่ะครับ เขาจะมองคุณหนูยังไง ชีวิตและหัวใจเป็นของเราสองคน ความรักมันก็เป็นเรื่องของเราสองคนนะตะวัน ฉันไม่แคร์เลยว่าใครจะมองยังไงตะวัน ตอนนี้ผมสับสนไปหมดแล้วคุณหนู ผมขอเวลา ผมอยากจะไตร่ตรองว่าผมจะทำยังไงกับเรื่องทั้งหมดนะครับ แล้วผมจะให้คำตอบคุณหนู ตะวันเดินออกไปอย่างสับสน พิมพ์พ่อว่าตะวันพูดถูก เขาคงอยากอยู่คนเดียวเพื่อทบทวนอะไรหลายๆอย่าง ให้เวลาตะวันหน่อยนะลูก สวัสดิ์ดึงลูกสาวมากอดอย่างเห็นใจ ยองตะมูเศร้าที่ไม่สามารถช่วยลูกชายกลับมาเป็นคนได้ ใครบอกล่ะว่าตะวันกลับมาเป็นคนไม่ได้ เจ้าป่าแย้ง อะไรนะ ไม่มีหัวใจเสือสมิง ตะวันจะหลุดจากอาถรรพ์ได้ยังไง แผ่นหนังเสือนั่นไง อากาพโยบอกความลับข้าหมดแล้ว ถ้าเสือสมิงตัวไหนที่ไม่เคยกินเนื้อคน แค่ทำพิธีกรีดเลือดสมิงทิ้งลงที่แผ่นหนังเสือต่อหน้าศาลเทพโปตู แค่นี้ก็ล้างอาถรรพ์ได้ทั้งหมด เจ้าตะวันเป็นสมิงที่ไม่เคยกินเนื้อใครไม่ใช่หรือ ใช่ แต่จะมีประโยชน์อะไร เราไม่มีหนังเสือแผ่นนั้นแล้ว พิมพ์สายท้วง ใครบอกลูกล่ะ ดูนั่นสิ จอปาชี้ไปที่นกเหยี่ยวที่บินมาเกาะที่ตอไม้ ที่ขามีแผ่นหนังเสือผูกอยู่ พิมพ์สายน้ำตาไหล ด้วยความดีใจ ไม่มีใครเห็นว่าข้างนกเหยี่ยวมีร่างหม่องโปตูยืนมองทุกคนอยู่ ผู้กองกำพลขอซาเงแต่งงาน และพาเธอไปประจำที่ชายแดนใต้ จ่าชัยขอคนรักแต่งงาน ตะวันมายืนเศร้าที่เนินผาสูง รู้สึกเหมือนฟ้ากลั่นแกล้ง กระทั่งพิมพ์สายเดินมาหาพร้อมกับชูหนังเสือให้ดู ตะวันหันมามองอย่างดีใจ ก่อนโผเข้ากอดเธอ กอดครั้งนี้เป็นกอดที่ให้ความอบอุ่นกว่าครั้งไหนๆ จอปา สวัสดิ์และยองตะมุ มองทั้งสองด้วยหัวใจที่มีความสุขไปด้วยกัน จบบริบูรณ์ค่ะ